ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ 27 เดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ ลูกๆกับแม่ ลูก3คน มีตะ มีตั้ม มีศักดิ์ชัย มาช่วยกันแม่ด้วยนะคะ ช่วยกัน ถางหญ้าเปิดทางลงห้วย ตอนนี้ตอนบ่ายเปิดทางลงห้วย เราเห็น น้ำที่ห้วยไหลจากทางเนี้ยไป ทางนี้ นี่ค่ะ อันนี้ตาก็กำลังทำ วันนี้น้ำเยอะเนี่ยถือว่าเยอะน้ำสีแดงลงมาจากภูเขา เขาด้านเนี้ย นะคะ เป็นเขาพริก เราสังเกตดูว่าดิน ที่อยู่ริมตลิ่งเนี่ยลักษณะว่า ถูก ตักมาจากห้วยมากองไว้เป็น เนินสูงเนาะ ไม่ได้เกลี่ยไปทางด้านนู้นเนาะถ้าเกลี่ยจะสวยมาก ก็มองเห็นตัวอาคารด้านหลังเนี่ย ด้านหลังที่เป็นตึกเนี่ยเป็น ห้องสุขาเนาะห้องสุขาใหญ่มากค่ะเป็นเรือนไทยอันนี้เป็นเรือนไทย มีต้น ดอกปีบหรือกาสะลองเนี่ยอยู่ระหว่างกลาง แล้วมีขนุนนะหนุนค้ำคูณเนี่ยอยู่ ด้านหลัง ด้านนู้นเป็นลำไย ด้านนี้เป็นขนุน นะ มีต้น เนี่ยต้นนี้เขาก็ถือเป็นต้นไม้มงคลนะไม้ประดับ ค่ะ มาดูห้วยเนาะ อันนี้เป็นห้วยจำไปนำไหลลงจากทางนี้ไปทางนี้เพื่อไปสู่คลองไผ่ ก็มีกอไผ่เป็นระยะจริงๆเห็นที่ฟากขนุนเขาทำ เกษตรเชิงเดี่ยวคือมันสำปะหลัง นะคะเห็นเขาพริก เนี่ยถ้าเราเอาทางนี้ออกหมดก็จะสวยอยู่นะคะ ปรับลำธารให้เรียบร้อยจะสวยงามมาก เรากะว่าเราจะลองถัก ทำถักบันไดที่ตลิ่งเนี่ยทำ ถักตลิ่งทำบันไดลง นะคะพูดผิดนะคะ ถักตลิ่งทำบันไดลง ค่ะ ก็เสียงตัดหญ้าเนาะ ได้ รับความช่วยเหลือจากลูกๆนะมีทั้งศักดิ์ชัย นะคะ ได้เหนื่อยกันละ นะชุดนี้เป็นชุดบุกเบิกน่ารักมากก็ขอขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะ